ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น มิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินฟรีค่ะ
ครับผม มื้อนี้ก็มี Mitsubishi L สองร้อยมานำเสนอครับสำหรับคนมักมิตซูครับผม เบิ่งสภาพรอบนอกครับ สภาพรอบนอกประมาณนี้ครับผม คันนี้สวยครับจัดสูงสวยครับคันนี้ครับผม คัสซีบ่ต้องถามหาครับคัสซีอะ ระดับสร้างผู้เขียวออกมาไทยผู้เขียวมาเราบ่มีผุครับผม ถ้าผุบ่ออกมาครับ เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพพี่น้อง สวยสวยครับคันนี้สวยจัดสูงสวยครับ พึ่งกระบะสวยครับผม มีตำหนิ นี่มองผุครับผมแค่นี้ครับ นอกนั้นครับสวยเลยครับถือว่าสวยงามครับ รถย้ำว่ารถยังพอล่างนะครับผมมาสภาพนี้ นี่มีสีแตกตรงนี้น้อยเดียวครับ รับได้มาเลยครับแต่ส่วนหลายมิซูมาขาดตรงนี้ แต่นี่บ่ขาดครับ เบิ้งประมาณนี้ครับโอ้นี่เขาถือว่าสวยครับผมเบิ้งภายในครับผม ภายในภายใน ภายในก็งามครับผม คนสวนสวยครับ ระบบแอร์ให้งานได้ครับแต่ว่าน้ำยาแอร์เบิดครับผม เอาไปเติมน้ำยาแอร์ไหนใส่ได้ครับผม ต้องเอาไปเช็คอีกทีนึง เบาะก็ขาด ตรงน้องนิดนึงครับมีผลระบบเกียร์ปกติทุกอย่างครับผม ประตูก็แน่นๆครับ นี่ประตูแน่นเลย เบิ้งครับเบิ้งครับ ท่านใดหารถเขาให้เขาสวนครับผม สนใจทักเข้ามาได้ครับผม มาเบิ้งเครื่องครับเบิ้งเครื่อง เครื่องประมาณนี้ครับเครื่องครับ แห้งๆครับผม ย้ำว่าคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับผม ผู้ใดบ่เคยเจอความแรงมันเหยียบคันนี้ลองลองเบิ้งครับผม เอาไปใส่เขาให้เขาสวนนี่สุดยอดของความแห้งเลยครับสำหรับเครื่องเทอร์โบครับ ประหยัดประหยัดก็ไอตัวธรรมดาครับเพราะตัวตัวนี้เป็นเทอร์โบ แรงมากจะหลายกว่า ระบบยังใส่ได้ทุกอย่างครับผม มามาฟังเสียงครับผม เดี๋ยวเขาเจียว่างกันนะครับเด้อ ว่างแล้ว สตาร์ทครับ อ่าติดง่ายครับผม ง่ายติดง่ายเบิ่งน้ำครับ น้ำวนปกติครับ เครื่องมีไอนิดๆนะครับผม อย่ามาเครื่องมีไอนิดๆครับผมเออเอา เอาไปใส่กันเขาให้เขาสวนนี่สุดยอดครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับผม